สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition 0.14.1 นะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาเล่นเวอร์ชันเก่านะครับ เพราะว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันยังไม่ใช่ตัวเต็มนะ 0.15 นั่นแหละนะครับ มันก็มี Option Realms Beta มาให้ทดสอบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มีเน็ตนะครับ เน็ตที่บ้านมีปัญหาใช้ไม่ได้นะฮะ ก็เลยต้องมาเล่นเวอร์ชันเก่า <laughs> นะครับโคตรเซ็งครับ อุตส่าห์แบบมี Realms มาให้เล่น แต่ว่าเน็ตไม่มีให้เล่นนะครับผมเป็นอะไรที่โคตรแย่เลยนะครับ ก็ต้องมาทำใจเล่นออฟไลน์คนเดียวนะครับ เล่นกับคนอื่นเขาไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็มา <laughs> ก็เลยต้องมา cast Let's Play ตอนแรกว่าจะไปเล่นกับทีมนะครับ ไปเล่นกับทีม The Ender ของผมนะครับ ก็ต้องมาเล่น Let's Play คนเดียวนี่แหละนะครับ ก็สำหรับวันนี้ฮะเราจะมาทำการแก้ไขระบบนะครับที่เราเคยทำกันไปนะฮะเป็นระบบฟาร์มอัตโนมัติแบบเป็นแบบ Mechanical นะฮะตอนนี้เราจะมาทำให้มันแบบทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามี dispenser แล้วนะครับ dispenser เนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่สามารถปล่อยไอเทมออกมาได้นะปล่อยน้ำปล่อยลาวาได้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำไปด้วยกันนะครับสำหรับในครั้งนี้เพราะว่าอันเก่าเรามันเป็นแค่ระบบน้ำกากๆนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะรู้สึกผมจะลืมเอาถังน้ำมาหรือเปล่า <laughs> ลืมถังน้ำนะนี่ฮะมันจะเป็นแค่ระบบน้ำแล้วก็ใช้ gravel กั้นไว้กากๆนะฮะเป็นระบบที่เราคิดขึ้นมาตอนที่ยังไม่มี dispenser นะครับยังไม่มี redstone นะครับ ก็ลืมเอาถังน้ำมานะต้องใช้ทั้งหมด8ถังนะฮะเหล็กมี20อันไม่พอโอเคเดี๋ยวค่อยไปทำนะครับเราต้องใช้ dispenser ทั้งหมด20เอ้ยไม่ใช่20ต้องใช้ทั้งหมด8อันนะฮะ dispenser 8อันก็ตอนนี้มีอยู่3ก็ต้องใช้อีก7นะครับอีก7อันก็ต้องใช้ธนูนะ dispenser ต้องใช้ธนูโอเคนะครับมาคำนวณแล้วก็ไปนะฮะ <laughs> เราจะไปทำ dispenser แล้วก็ไปทำถังน้ำมานะฮะนะครับผมโอเคนะครับ ก็ค่อนข้างจะทำง่ายเลยนะครับใครๆก็คงจะทำได้แล้วแหละหลายๆคนอาจจะโหลดแมปผมไปแล้วก็เอาไปทำก่อนผมแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันนะผมก็ทำแบบของผมนะครับมั่วๆไปนะครับ เหล็ก เหล็ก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 ไม่เหล็กไหมล่ะครับ เหล็ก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  ทำถังน้ำมาทั้งหมด8อันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8โอเค8อันนะฮะเป๊ะ แล้วก็ธนูครับ ธนูผมไปเอาที่ Skeleton Farm ดีกว่านะทำไมมันรู้สึกกระตุกกระตุกวะ กระตุกกระตุกเอ้ยเดี๋ยวกดผิดอีกแล้ว เอ้ย G Scale นะฮะ อ่ะ ก็รู้สึกกระตุกกระตุกไงไม่รู้นะครับ โอเคนะนั่งรถรางไปครับปาบ นะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเสียงรถไฟไว้ผมอยากให้มันมีมากเลยนะบ่นมาหลายคลิปแล้ว มันดูเงียบเหงาไงไม่รู้นะเวลานั่งรถไฟ นะครับถ้ามีแบบเสียงกึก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 มันจะ ดูตื่นเต้นกว่าเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็แบบนั่งเงียบๆนะฮะไม่มีอะไรทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะตรงนี้ผมยังไม่ได้มาทำสะพานเหรอ ลืมทำนะฮะ โอเคอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับไปแล้ว หมอนถึงแล้วครับ โอเคนะฮะเราจะมาเอา โอ้มีแต่ลูก <laughs> ธนูอยู่ไหนนี่นะครับ1 2 3 4 5 6 7โอ้ นะครับ น่าจะพอมั้งนะฮะ ตรงนี้นะฮะ dispenser double dispenser 1 2 3 4 5 6 7โอเคนะครับก็10อัน ว่ะ ลืมไปใช่ละนะฮะ ก็ตรงนี้ทำไมมอนไม่เกิดวะ เนี่ยไม่เห็นมีอ๋อมีมาตัวเดียวนะฮะ รู้สึกงงแป๊บทำไมมอนไม่เกิด มันก็เกิดอยู่นี่หว่านะฮะเราไม่ได้มา AFK นานนะฮะ อ๋อก็เกิดปกตินะครับ เนี่ย อ่ะ <laughs> โอ้ยนะครับโอเคเราได้ dispenser ได้ถังน้ำได้ อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ กลับไปยังฟาร์มของเรานะครับ นะ มาแป๊บเดียวก็กลับนะ <laughs> นะครับของมันอยู่หลายที่ฮะต้องเดินเยอะนิดนึงนะครับเดินทางไม่ใช่เดินนะครับเดินทางเยอะนิดนึง นะครับ โอเค นะฮะ ป้าบ ทางนี้แล้วกันนะ นะครับ แม่ทิวทัศน์แถวบ้านเรานี่มันสวยจริงๆเลย เนาะ โอ้โหนะ NPC ก็นะครับออกลูกแพร่พันธุ์กันอย่างสนุกสนานนะฮะ ไม่เกรงใจใครเลยนะครับ แม่แถวบ้านเรานี่มันสวยจริงๆเลยเว้ย โอเค ได้แล้วนะฮะ ไป แล้วก็ลงแบบ hardcore นะครับผม ไปทำกันเลยนะฮะตรงนี้ผมก็ ต้องทำด้วยนะลืมไปนะฮะตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ มันก็ยังเป็นระบบแบบ ล้าสมัยอยู่นะฮะไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นะฮะ โอเค กินก่อนครับเลือดไม่เต็มนะฮะฟาร์มอันนี้ก็มาทำนานมากนะ <laughs> กว่าจะเสร็จนี่ก็โอ้โห นานเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วก็ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับก็ไม่ได้ใช้อีกเลย <laughs> เพราะว่าใช้ทีนึงนี่แบบโอ้โหเครื่องค้างเลยนะฮะ ใครที่เครื่องไม่แรงนี่บอกเลยว่าอาจจะพังได้เลยนะครับไม่ขนาดนั้น เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องมากั้นตรงนี้ไว้นะครับเพื่อกัน ความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะ ก็ต้องมา เดี๋ยวนะ ฮึบโอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องมากั้นไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันเกิดอะไรผิดพลาดเนี่ยอาจจะมันจะได้ไม่ต้องมันจะไม่พังหมดนะฮะ เอาสแลบกันก็ได้นะครับไม่ต้องใช้บล็อกเต็มก็ได้นะครับ โอเคนะเผื่อเกิดอะไรขึ้นก็ นะครับ จะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบร่วมกันนะฮะ โอ้ยเดี๋ยว <laughs> ออกยากเลยวะ เอ้ย จะเข้ายากฮึบ นะฮะ จะได้ไหมในวันนี้ ฮึบโอเคนะครับได้แล้ว ก็เราจะมาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องตักน้ำพื้นที่พอไหมพออยู่นะฮะ ตักน้ำนะฮะตักน้ำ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 พอดีเป๊ะนะฮะ อย่างที่เราคำนวณไว้เลยนะครับจากนั้นครับก็ใส่ dispenser มันต้องใช้ redstone comparator อีกนี่มาลืมได้ไงวะเนี่ย redstone comparator 1เอาเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ มันต้องหันหน้าไปทางนี้นะฮะ โอเค เอากาไว้ออกก่อนนะครับ นะฮะ นะฮะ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  นะฮะ โอเคเอา dispenser วางประมาณ ตรงนี้ก็ได้เนาะ ที่จริงเราจะวางตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าที่จริงมันก็ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นะฮะ โอเค วาง dispenser ตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะต้องใช้เป็น comparator นะฮะ redstone comparator นะครับผม ต้องใช้เป็น comparator สินะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปทำ redstone comparator ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ไป มันก็โตไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาแถวนี้เนาะเนี่ยแถวเนี้ยตั้งแต่ <laughs> ตรงนี้เลยครับโอ้โหตัดกันแบบตัดกันแบ่งกันชัดเจนเลยนะฮะ โอ้จะมืดพอดีนะครับก็ คำนวณเวลามาเป๊ะๆนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็จะโตนะครับพอดีเลยส่วนข้างบนก็ไม่โต <laughs> นะครับไม่เป็นไร โอเค ก็ comparator ต้องใช้ ต้องใช้ไอ้นั่นอะ ไอ้ Nether Quartz <laughs> เรียกชื่อไม่ถูกที Nether Quartz นะครับ ไอ้ไม่ใช่นี้ นะฮะ Nether Quartz ทำไงวะ Comparator เหรอ Comparator เอ้ยไม่ใช่ Comparator Repeater Repeater ต้องใช้ stone ครับ stone มีไหม stone มีไหม มีไหม ไม่มีเหรอ stone นี่ไง นี่ฮะ โอเค มี stone อยู่พอดีเลยครับ ก็มาทำกันเลยครับ ต้องใช้ทั้งหมด อ๋อ ต้องทำไอ้นี่ก่อนครับ redstone torch ใช่ปะ ว่านี่ฮะ โอเค ต้องใช้ redstone torch โอเค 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 แล้วก็ ทำ redstone ไม่พอ ทำนี่ออกมานะฮะ นี่ แล้วก็ทำนี่ครับ repeater ได้ทั้งหมด ได้ 9 อันนะฮะ โอเคนะครับ ทำ torch ทำเพิ่มอีกอันหนึ่ง แล้วก็ นี่ได้ repeater เพิ่มอีก 1 อันนะครับ กลายเป็น 10 อันนะ <laughs> นับยากไปไหนวะเนี่ย แล้วก็ไปนอนก่อนนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราค่อย น่าจะเสร็จเร็วนี้นะครับ เพราะผมก็น่าจะถ่ายนานไม่ได้ เพราะตอนนี้ร้อนมากนะครับ โอ้โห เหงื่อแตกเต็มแล้วครับตอนนี้ ร้อน <laughs> นะครับ ได้ repeater แล้วนะครับ เป็นตัวขยายกระแสไฟนะฮะ ตัวขยาย เอ้ย ลืม redstone พออยู่นะฮะ 40 กว่า บวก 17 อัน โอเคอยู่นะฮะ มีอะไรขาดอีกป่ะ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ น่าจะพอดี น่าจะเพียงพอต่อความต้องการ นะครับ โอเค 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 นะฮะ แล้วเราก็ใส่ น้ำลงไปนะครับ อย่างอันละ 1 ถังนะฮะ อันละ 1 ถัง ป๊าบนะครับ แล้วก็ป๊าบนะครับ เดี๋ยว ป๊าบนะครับ แล้วก็ป๊าบนะครับ ป๊าบนะครับ พอดีฮะ ที่เรา คำนวณมานะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ redstone น้ำนะครับ แล้วก็ใส่ repeater เข้าไปข้างหลัง ปึ๊บ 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 อุ้ย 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 รู้สึกว่าพื้นที่เราจะค่อนข้างจำกัดนะฮะ pickaxe ก็ใกล้พังแล้ว นะฮะ โอเค ตรงนี้ทุบออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ต่อ redstone มาครับ ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บนะฮะ ต่อขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรง ได้ปะ ขึ้นได้อยู่นะครับ แล้วก็ ใส่ปุ่มนะครับ ปุ่ม เป็นปุ่มหินแล้วกันเนาะ ได้ปุ่มแล้วครับ ปุ่มอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ เอาใส่ไม่ได้ครับ ตรงนี้เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนเป็น อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมขอ วางใหม่ก่อน <laughs> รู้สึกทำรีบแล้วมัน เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ครับ ปั๊บ นี่น้ำก็จะปล่อยไปครับ นะฮะ เราก็ต้องกดอีกทีหนึ่งครับ ปั๊บ ปิดระบบน้ำ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละฮะ คือง่ายมากครับ ระบบนี้ คือเราแค่ทำแค่นี้ก็ สามารถทำได้เลยนะครับ โอเค เรามาทำการ ทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอปิด ไอ้ render distance นะฮะ ปิดเมฆครับ ปิด fancy graphic ปิด อันนี้ <laughs> animate water นะฮะ น้ำไหล นะครับ ก็จะได้ไม่แหลกนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเก็บผลผลิตตรงนี้ก่อนนะครับ มานะฮะ เรามาทำการทดสอบกันเลยดีกว่าครับว่าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไหม หรือจะเฟลหรือยังไงนะฮะ มาลองดูไปพร้อมกันครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเสียดายนะฮะ ก็ถือว่าเรามาทดสอบนะครับผม อาจจะไม่คุ้มค่าแต่มัน ก็แค่ทดสอบอะครับ เราค่อยปลูกใหม่ก็ได้นะฮะ โอเคครับ กดเลย นะฮะ ปล่อยน้ำไปแล้วฮะ น้ำก็จะไหลไปตามนู่นแล้วฮะ ไปแล้วครับผม น้ำไหลไปแล้วฮะ ไปแล้วครับ พืชผลทางการเกษตรของเราฮะ ไปแล้ว โอ้รู้สึกทำไม ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วมันเลื่อนจังเลยวะ ถ้าเป็นเครื่องเก่านี่ค้างไปแล้วเนี่ย โอ้โหนู่นฮะ ดูมันฝรั่งครับ โอ้แหลกอยู่นะฮะแหลกอยู่ โอ้โหครับ โอ้โหเลยฮะ โอ้โหนี่หรือบางกอกนะครับ ผมทำกล่องไว้จะพอไหมเนี่ย นะฮะเนี่ยครับก็จะไอเทมต่างๆก็จะมาลงตรงนี้ครับ แล้วก็จะไหลไปลงนู่นครับรวมกับ ทางด้านล่างของเรานะฮะโอ้โหครับ เยอะมากฮะดูฮะ โอ้โหนี่หรือบางกอก ผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวานะฮะ ดูฮะ โอ้โหฮะ โอ้ โอ้นะฮะเดี๋ยวเราไปรอดูผลข้างล่างครับว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับตอนนี้เครื่องแหลกเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปครับถ้าเครื่องใครไม่แรงนี่ต้องทำใจกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับ ยังมาไม่ถึงเหรอ มายังฮะ นี่ครับมาแล้วอุ้ยผมลืม โอ้โหลืมฮะ นี่เดี๋ยว นะ ผมลืมครับผม มาทำตรงนี้ไว้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอเค นะครับโอ้โห แหลกมากครับตอนนี้ นี่ฮะเดี๋ยวต้องมาทุบตรงนี้ก่อน ตรงนี้ให้น้ำไหลมาฮะ นะฮะมาแล้วครับ นี่ก็จะมาถึงตรงนี้พอดีนะครับก็จะลง hopper ไปครับก็จะลงมายังกล่องตรงนี้นั่นเองนะฮะ โอ้โหครับบอกเลยว่าเยอะมาก นะฮะแหลกมากด้วยตอนนี้ โอ้โห ก็ <laughs> นั่งรอครับผมจะเสร็จตอนไหน นะฮะ มันจะลงทีละอย่างนะครับ นี่ฮะก็แครอทจะลงก่อนนะครับจากนั้นก็จะ นี่ครับก็จะค่อยๆลงไปทีละอันนะฮะ โอ้โหครับบอกเลยว่า <laughs> พรุ่งนี้จะเสร็จไหม โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันคงจะ นานมากนะฮะดูสิครับมันเยอะขนาดนี้นะฮะ ผมคงต้องเพิ่ม hopper นะฮะเพิ่มกล่อง โอ้ โหครับเยอะมากครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับเรามาดูผลกันครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะ โอ้ เต็มกล่องครับผมขาดไป2ช่องก็จะเต็มแล้วนะฮะ โอ้โหครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ คุ้มค่าคุ้มราคากันทีเดียวนะครับอันนี้มันยังไม่เต็มนะมันยังขาดอันข้างบนอีกตั้งประมาณ2แปลงนะครับที่เราพลาดกันไปนะฮะ ตอนนี้รู้สึก ไม่มีอะไรกิน <laughs> กินไก่ดิบแล้วกันนะ โอ เคนะครับตอนนี้ก็ เกลี้ยงฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลือแต่น้ำ <laughs> เหลือแต่ดินกับน้ำนะฮะ ก็สามารถเพาะปลูกในครั้งต่อไปได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องรอพรวนดินใหม่นะฮะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะง่ายเลยทีเดียวนะสำหรับฟาร์มอันนี้นะฮะ โอเคเลยนะฮะ ทำง่ายไม่ยากนะครับเราก็มากดอีกทีหนึ่งครับเพื่อปิด มับ นะครับที่จริงเรากดแล้วปิดเลยก็ได้นะครับน้ำมันก็ไหลไปอยู่ดีนะฮะ อันนี้ก็สามารถแบบคือเรากดแค่นี้ ปั๊บนะฮะ พอเราเห็นว่าน้ำมันผ่านตรงนี้ไปแล้วครับเราก็กดปิดเลยก็ได้นะครับปึ๊บ นะครับปิดน้ำครับแต่ว่าน้ำมันก็ยังไหลไปเรื่อยๆอยู่ดีนะครับ เนี่ยฮะ แต่ว่าไอเทมมันอาจจะไหลไม่ทันนะผมก็แนะนำว่าเปิดค้างไว้เลยดีกว่านะครับเปิดค้างไว้มันจะทำให้น้ำมันค้างอยู่นะครับแล้วก็ไอเทมมันจะไม่เหลือนะฮะมันก็จะไหลไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ ก็ พอไอเทมหมดเนี่ยเราค่อยมาปิดก็ได้นะมันก็ไม่ได้ ยุ่งยากอะไรมากมายขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอาให้ง่ายๆจริงๆเนี่ยผมว่าเราต่อ redstone เนี่ย ไปนู่นนะครับเนี่ยเราต่อ redstone ไปนู่นเลยก็ได้นะแต่ว่าวันนี้คงจะยังไม่พร้อมนะฮะ ต่อไปตรงนู้นครับแล้วก็กดตรงนู้นเลยนะครับไม่ต้องขึ้นมาตรงนี้นะฮะลำบากนะครับลำบากเปล่าๆนะฮะเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเนาะ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการมาอัปเกรดฟาร์มนะครับผมก็ นะอาจจะสั้นนิดนึงครับเพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะผมก็ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับถ้ามีอะไรแนะนำยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับบางทีผมอาจจะ ทำมันยังไม่ดีพอนะฮะก็ แนะนำเข้ามาได้นะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเย้